จะหกโมงแลงแล้วค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วค่ะ ท้องฟ้ามื้อนี้ สวยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางกะจะพามาเบิ่งแตงโมเหมือนเดิมนะคะ จากที่ฟางเคยเว้าไว้ว่าฟางจะอัปเดตให้เบิ่งทุกอาทิตย์นะคะ มื้อนี้ที่ฟางถ่ายคลิปกะจะครบเดือนหนึ่งกับอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ก็คือเดือนหนึ่งกับอีกเจ็ดมื้อเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าแตงโมเดือนหนึ่งเจ็ดมื้อนี่จะต้นใหญ่ส่ำใดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ขึ้นเยอะแล้วนะคะ นี่ก็คือแตงโมหนึ่งเดือนกับอีกเจ็ดมื้อนะคะ ก็คือสามสิบเจ็ดมื้อนั่นเองค่ะ ก็เริ่มจะติดลูกแล้วนะคะ แตงโมสามสิบเจ็ดมื้อค่ะ มีเริ่มมีลูกน้อยๆนี่ออกมาแล้วค่ะ ดอกก็เริ่มออกค่ะ แต่ว่าดอกตัวเมียจะยังบ่ทันได้ออกมาเยอะนะคะ จะเห็นตั้งแต่ดอกตัวผู้ค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือแตงโมที่ฟางได้พาไปเบิ่งก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ที่ว่ามีตั้งแต่ดอกตัวผู้ค่ะ ส่วนนั้นก็คุณตาค่ะ นี่ก็คือตาของฟางเองค่ะ มาย่างสำรวจแตงโมเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแถวนี้จะสวยกว่าหมู่ค่ะ ในระหว่างทางนี้นะคะ ทางนี้จะมีแถวนี้นะคะ ที่เป็นพุ่มใหญ่กว่าค่ะ เพราะว่าต้นมันจะถี่กันนะคะ <laughs> กำลังเบิ่งว่าต้นใดบ่งาม ต้นใดงามอยู่ค่ะตา นี่ล่ะค่ะ นี่ก็กำลังจะเห็นแบบหน่วยน้อยๆนี่กำลังออกมาค่ะ นี่ก็คือ ดอกตัวเมียนะคะ ที่เป็นหน่วยน้อยๆแบบนี้เขาเอิ้นว่าดอกตัวเมียค่ะ ที่จะเฮ็ดให้เราได้กินหน่วยแตงโมก็คือดอกตัวเมียนี่เองค่ะ ส่วนดอกตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะบ่มีหน่วยน้อยๆนะคะ จะมีแค่ดอกแบบนี้คือดอกตัวผู้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ทางนี้ก็จะบ่ค่อยล้มพุ่มใหญ่เท่าทางนู้นนะคะ ทางนู้นจะ ทางที่ตากำลังย่างไปเบิ่งอยู่ ทางนู้นจะพุ่มใหญ่กว่านะคะ ส่วนทางนี้ก็เริ่มจะแตกพุ่มบ้างค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ใหญ่พอสมควรนะคะ ส่วนต้นที่ฟางพามาปลูกจากหยอดเมล็ดไปเนาะค่ะ ก็เริ่มงอกขึ้นเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ ระวังหม้องที่ห่างๆแบบนี้ค่ะ ที่ฟางมาเอาในมาเหน็บนะคะ แบบหยอดในแบบบ่ได้บ่มบ่ได้หยังค่ะ ในแห้งๆเลยเอามาปลูกนี่กำลังขึ้นนี่ค่ะ ต้นน้อยๆกำลังเห็นค่ะ แตงโมปีนี้หลายรุ่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้นน้อยๆเพิ่งจะขึ้นก็มีค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่เอามาเหน็บ ตรงนี้จะห่าง ฝนตกมาค่ะ เคลียแตกยาวเลยค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ นี่ยาวมากๆค่ะ ว้าว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวฟางจะพาย่างไปเบิ่งฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งตาย่างไปสำรวจอยู่นะคะ ว่าฝั่งนู้นน่ะสวยค่ะ นี่ฝั่งเดี๋ยว ก่อนที่จะไปเบิ่งฝั่งนู้นฟางจะมาบอกอันนึงก่อน นี่ค่ะ เป็นโรคแล้วค่ะ เป็นเพลี้ยลงนะคะ นี่คือเพลี้ยน้ำตาลค่ะ ยายจะพาเอิ้นว่าเป็นเพลี้ยน้ำตาลนะคะ นี่ลงเยอะมากค่ะ ใบจะหดแบบนี้ค่ะ เด็ดทิ้งไปค่ะ เด็ดตอนที่มันยังเด็ดได้อยู่นะคะ อย่าเด็ดตอนที่มันสายเกินไปนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ใบมันโป่งออกมาใหม่ค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เราก็ต้องเฮ็ดแบบวิธีนี้แหละ แต่ว่าถามว่ามันช่วยได้บ่ มันก็ช่วยได้บ่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าฉีดยาน่ะ มันจะช่วยได้ดีกว่าค่ะ แต่ว่าฟางก็พยายามถือคติ ไอ้อุดมการณ์อันเดิมตัวเองว่าจะบ่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเอาน้ำหมักมาฉีดเบิ่งค่ะ นี่ นี่ล่ะค่ะ เด็ดออกแบบนี้ เดี๋ยวมันก็คงจะป่งใบใหม่ออกมานะคะ เอาไปทิ้งไกลๆค่ะ นั่นล่ะค่ะคือเพลี้ยน้ำตาล ถ้าลง ถ้าปล่อยไว้แบบเนี้ย ปล่อยไว้ให้มันกินแบบนี้ค่ะ ใบมันจะแห้งแล้วก็กรอบไปเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นเหนียวๆแบบนี้คือเพลี้ยน้ำตาลค่ะ แต่ถ้าใบแห้งไปเลย โดยที่ ต้นบ่เหนียว ใบบ่เหนียว แปลว่าอันนั้นจะเป็นโรคราน้ำค้างนะคะ จะบ่แม่นตระกูลเพลี้ยเนาะค่ะ นี่ ฟางก็จะเอาไอ้ตัวนี้ไปทิ้งก่อน เดี๋ยวฟางจะพาย่างไปเบิ่งตรงนู้นค่ะกับตา ไปค่ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางนู้นกับตากันค่ะ ตากำลังสำรวจทีละต้นทีละต้นอยู่ค่ะ <laughs> ตา โอ้ย ก่อนที่จะไปก็เจออีกแล้วค่ะ เจอแนวอยากให้เห็นอีกแล้วค่ะ นี่แตงไทยค่ะ แตงไทย แตงไทยปนมาหลายต้นเลยนะคะ บ่ฮู้ปนมาได้จั่งใดค่ะ โอ้ ทางนี้หน่วยใหญ่แล้วเด้อค่ะ นี่ หลายหน่วยอยู่เด้อค่ะนี่ หลายหน่วยอยู่ แตงไทยจะเก็บได้เร็วกว่าแตงโมค่ะ นี่ลูกใหญ่แล้วค่ะ ฝนตกนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวไปเบิ่งกันตรงนู้นดีกว่าค่ะ เราจะไปโดนหลายรอบแล้วบ่ทันได้พาไปสักที ไปกันค่ะ ไปจริงๆแล้ว บ่แว่แล้วนะคะ <laughs> อันนี้ก็คืออันที่ฟางปลูกแบบบ่มในไปนะคะ ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ สรุปแล้วก็ต้องแว่สักนิดนึง นี่ค่ะ มาถึงแล้ว ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์ตกดินลงไปแล้ว นี่ ร่มพุ่มใหญ่มากค่ะ พอฝั่งนี้จะบ่ค่อยปลูกติดกันปานใดเนาะค่ะ จะห่างกันมากๆเลยค่ะ แล้วมันก็จะร่มพุ่มใหญ่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันค่ะ มีหน่วยหรือยังนะ เอ้า เป็นโรคแล้วค่ะนี่ เป็นหน่วยออกมาแล้วก็ แบบนี้ หมดค่ะ หมด เยอะ ช่วงนี้มดแดงหลายมากๆเลยค่ะ มดแดงล่ะค่ะ โตขนเพลี้ยน้ำตาลมาเกาะค่ะ นี่ไงค่ะ เริ่มกำลังเริ่มเป็นหน่วยแบบนี้ เห็นเขี้ยใหญ่ๆแบบนี้ก็ใช่ว่าจะมีหน่วยทุกเขี้ยนะคะ หน่วยน้อยก็ทางนู้นอีกค่ะ ทางนู้นจะหน่วยใหญ่กว่า ปลูกมือเดียวกันค่ะ ทั้งหมดนี่ก็คือสามไร่นะคะ ที่ฟางเคยเว้าไปในหลายๆคลิปแล้วค่ะ นี่ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดสามไร่ค่ะ เนี่ยทางนี้ก็จะเป็นเหมือนคลองหัวโล้นจักหน่อยนะคะ ห่างกันมากๆเลยค่ะ นี่ต้นที่ เพิ่งเอามา เอาในแหละค่ะมาหยอดลงกำลังขึ้นค่ะกำลังขึ้น นี่เคลียร์ยาวเหรอค่ะฝั่งนี้ เดี๋ยวฟางจะพาไปเบิ่งแตงไทยที่ฟางเคยพาไปเบิ่งแล้วนะคะว่าตอนนี้หน่วยมันจะใหญ่ส่ำใดแล้วค่ะ เอาหน่วยเสีย <laughs> เอา หน่วยไปไหน ไม่หายเอาอยู่นี่ค่ะเอ้าทำไมหน่วยใหญ่บ่เป็น ยังเท่าเดิมที่ฟางเคยพาถ่ายไปเลยค่ะนี่ ยังเท่าเดิมอยู่เลยที่ฟางถ่ายไปอาทิตย์ที่แล้ว ทำไมใหญ่บ่เป็นอย่างเงี้ย นี่นะคะ แตงไทยนะคะแตงไทย เดี๋ยวถ้าเป็นหน่วยเดี๋ยวคงฟางก็คงจะต้องพามาเก็บเหมือนเดิมค่ะทั้งแตงโมทั้งแตงไทยค่ะแตงไทยอาจจะเห็นบ่หลายต้นค่ะจะมีปนๆมาแน่นะคะ ตาเห็นหยังน่ะ <laughs> ไอ สงสัยจะหาว ไอหูหนูแท้ๆเลยค่ะ เอาแหลมบาสิมาแทงปลาไหลได้จักโตบ่บูนี่ พระอาทิตย์ตกดินลงไปแล้วค่ะอยู่ระหว่างนี้ ใกล้จะ ตกลงไปแล้วค่ะต้นไม้บัง โอ้ท้องฟ้ามื้อนี้ค่ะ มีเมฆนิดหน่อย เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปค่ะ เมื่อวานฝนตกละสองรอบเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะแตงโมซุ่มขึ้นเยอะมากๆค่ะ อืม อุ๊ยมาทางใดของมันอะ มาเขามาแตงโมค่ะ มีแต่ห้อย นี่ทางนี้ฟางยังบ่ทันได้พามาเบิ่งนะคะ ฟังทางนี้น่ะ ทุกเที่ยฟางจะถ่ายอยู่ตรงนู้น ฟางก็จะพามาเบิ่งพยายามจะให้เบิ่ง รอบๆนะคะ ฟังตรงนี้ก็ยังบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะเริ่มจะมืดแล้วค่ะฟ้า ตรงนี้ก็เจออีกแล้วค่ะอันนี้หนักกว่าอันเมื่อกี้ที่ฟางพาเด็ดใบไปอีก นี่ เต็มเลยค่ะนี่ค่ะตัว ลายกัด ลายมากๆลายที่สุด เพียค่ะเพีย โอ้ยก็จะเอิ้นเพียอ่อน เพิ่นเอิ้นกันหลายชื่อมากๆเลยค่ะแต่ว่าบ้านฟางยายพาเอิ้นเป็น เพียน้ำตาลเนาะค่ะ ยายจะน้ำต้นก็มีอะค่ะ เนี่ยมดแดง มดแดงล่ะค่ะโตที่มัน แก่เข้ามา เนี่ยค่ะ ต้องเด็ดออกเด้อค่ะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้บ่ติดหน่วยค่ะ ติดก็หน่วยบ่สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ต้นก็จะเป็นแบบแห้งๆเหนียวๆ เป็นใบแบบสีน้ำตาลไปเลยค่ะ ที่เคยเห็นปีที่แล้ว ปีที่แล้วเพลี้ยน้ำตาลก็ลงหนักมากๆเลยเนาะค่ะ พอปีที่แล้วฟางบ่ค่อยมีเวลาได้มาดูแลเลยค่ะ ปีที่แล้วนี่ฟางเหมือนแบบปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งเลย บ่ค่อยได้มาเบิ่งเลยค่ะปีที่แล้ว ปีนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดเนาะค่ะ งานก็น้อยลงค่ะ ก็เลยมีเวลาเยอะมากๆเลยค่ะ ในการที่จะมาเสียหญ้า มาถ่ายวิดีโอเรื่อยๆนะคะ เอาถ้าหญ้าอยู่โคนต้นแบบนี้ให้เอาออกเด้อค่ะ เดี๋ยวมันจะมาญาสารอาหารหมด แตงโมจะลูกบ่ใหญ่เนาะค่ะ เต็มมือฟางแล้ว เอาไว้ก่อน นี่ค่ะ เด็ดออกทิ้งแบบนี้เลยเด้อค่ะ พามาเบิ่งแตงโมแล้วพามาเด็ดใบแตงโมด้วยค่ะ ต้นนั้นก็เป็นค่ะ โอ้ย เป็นหลายต้นเลยค่ะฝั่งนี้ ฟางอาจจะบ่ได้ย่างทั่วเนาะค่ะ อาจจะบ่ค่อยเห็นว่า อืม ต้นใดเป็นเพลี้ยน้ำตาลบ้างนะ ถ้าต้นใดที่ฟางเห็นฟางก็จะเด็ดแบบนี้ออกเลย ฟางจะบ่ท่าไว้ว่ามื้อลุนค่อยเอาออกนะคะ บ่ได้นะคะ ถ้าเห็นแล้วคือให้จัดการมันทันทีค่ะ บ่มีการว่ามื้อลุนนะคะ มื้อลุนบ่ยังให้เฮ็ดแล้วเด้อค่ะ มื้อลุนน่ะ ปีที่แล้วอะ มื้อลุนจั่งค่อยเอาออกก็ได้ ก็เลยเป็นว่า เป็นใบน้ำตาลไปหมดเลยค่ะ บ่เหลือให้เป็นมื้อลุนที่จะได้เอาออกเลยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แตงโม เดี๋ยวฟางขออันนี้ไปทิ้งเหมือนเดิมเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นทางนี้เนาะค่ะ ที่ฟางยังบ่ทันได้เคยถ่ายให้เบิ่ง ก็จะล้มพุ่มเหมือนกันค่ะ แต่ว่าฝั่งนี้เริ่มรู้สึกว่าเพลี้ยจะลงเยอะมากเลยค่ะ สงสัยจะต้องทำการแบบเด็ดใบซะตอนนี้เลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะพามาอัปเดตเบิ่งแตงโม สามสิบหกมื้อนะคะ หรือหนึ่งเดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ หนึ่งเดือนเจ็ดมื้อค่ะ ก็จะต้นประมาณนี้แล้วค่ะ เริ่มมีหน่วยน้อยๆออกมาแล้วนะคะ จากที่ได้เห็นไปนะคะ ช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยเห็นเป็นหน่วยหน่วยเยอะหรอกค่ะ ช่วงนี้จะเป็นดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้จะหลายกว่านะคะ ฝั่งนี้ดอกตัวผู้เต็มเลยค่ะ มีแต่ดอกตัวผู้นะคะ นี่แหละค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับการสำหรับแตงโมก็จะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ